ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าไอ้เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็เครื่องเดียวกับ Stormtrak มันต่างกันตรงไหนต้อง เสียตังค์ตั้ง สามแสนเจ็ดหมื่น นะเดี๋ยว วี ซิก ของเรานะก็จะประมาณ ห้า กิโลลิตรนะถือว่าค่อนข้างประหยัดถ้าอยู่ในที่มืดนะครับผมเราสามารถลงจากรถแล้วเราเห็นพื้นด้วยว่าข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำมีดินมีที่เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวก winch หรือสปอตไลท์โดยที่ไม่ต้อง เป็นเหล็กของ Raptor เลยก็มีร่องระบาย วิ่งปรับขึ้นปรับลงนะครับเพื่อ ตรงนี้เป็นช่อง Air โฟร์ นะครับผมนี่เป็นอลูมิเนียมเลยเป็นจานไฮคาร์บอนเป็นจานทนความร้อนด้วยแต่ไม่ใช่ไร้วาล์วนะถ้าไร้วาล์วจะเป็นตัว วี ซิก จะได้เป็นปรับไฟฟ้ารถกระบะมันไม่สามารถเอน เอนได้ขนาดนั้นหรอกครับแต่มันก็ไม่ได้ลำบากเลยนี่ก็มีห่วงลากจูงนี่ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเชียวนี่ นี้ก็คือเป็นวัสดุแบบเอามีดกรีดก็ไม่เป็นรอยนะครับแต่ผมก็ไม่กล้ากรีดนะครับผมถ้าเป็นรอยคือคันนี้ก็ต้องเป็นของผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEWCAR Channel นะครับผมวันนี้นิวก็มีเจ้า RAPTOR นะครับเป็นรุ่น สองจุดศูนย์ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีกระแสนิยมนะครับมารีวิวให้รับชมนะครับผมแล้วก็มาแนะนำด้วยว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้างนะครับผม ค่าตัวของเขานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นสีดำนะแต่มีติดคราบฝุ่นนิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ล้างนะครับผมอ่าวันนี้จะพามาให้ดูนะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นยอดนิยมนะครับและเป็นกระแสนะครับผมก็เพราะว่าคนอยากใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับมากกว่าเอาไปแบบ ทำความเร็วเนาะถ้าอย่างในตัว วี หก นั่นนะครับมันก็คือรถสปอร์ตที่อยู่ในคาบของรถกระบะนั่นเองนะครับผมแต่การที่เป็นตัว Bi-Turbo เนี่ยนะครับหรือตัว สองจุดศูนย์ นะครับคนเขาก็อยากเอาไปใช้งานในชีวิตประจำวันไม่ได้ไม่ได้ต้องการทำความเร็วนะครับแล้วก็อัตราการประหยัดน้ำมันก็ไม่ได้แบบ ถึง ห้า กิโลลิตรนะก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด นะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะว่าเราจะกดเท้าเราแรงแค่ไหนนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูใต้ฝากระโปรงเครื่องกันก่อนเลย เจ้าตัว สองจุดศูนย์ นะครับก็ให้เป็นเครื่องยนต์นี่ ดีเซล สองจุดศูนย์ นั่นเองเครื่องยนต์ สองพัน นะครับผมทำงานควบคู่กับระบบส่งกำลังส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด เป็นเกียร์ e-shifter แล้วก็เป็นเกียร์ที่อัจฉริยะที่สุดของ Ford นะครับก็คือสามารถถอยจอดเองได้หรือเวลาเราเข้าเกียร์ดีอยู่มีเหตุสุดวิสัยสุดวิสัยที่เราต้องเปิดประตูออกไปโดยที่เราลืมปรับเป็นเกียร์ว่างหรือเกียร์ P นะครับเกียร์มันก็จะสามารถถอยปรับเป็นเกียร์ P ให้เองเลยนะครับผม กำลังแรงม้าของเขาครับของเขา นะครับจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับทำงานควบคู่กับเทอร์โบที่อยู่ทางด้านนี้เลยจะเป็นเทอร์โบคู่นะครับแต่จะสลับรอบการทำงานกันนั่นเองนะครับลูกเล็กก็จะทำงานรอบต้นลูกใหญ่ก็ทำงานในรอบปลายซึ่งต่างกับตัว วี หก นะ วี หก ก็เป็น twin turbo เป็นเทอร์โบคู่เหมือนกันแต่ทำงานพร้อมกันทั้งคู่นั่นเองนะครับตัวนั้นก็จะให้แรงม้าอยู่ที่ สามร้อย เก้าสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับผม ส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันของทางด้าน วี หก นะครับ หรือ วี หก ของเรานะ ก็จะประมาณ ห้า กิโลลิตรนะ ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลยนะครับ <laughs> ถ้าเทียบกับ ตัวฐานของตัว Dimension ของรถนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนทางด้านซ้ายมือพวกของเหลวน้ำปัดน้ำฝนนะ oil cooler ก็อยู่ทางด้านนี้นะ กรองอากาศ ตัวดูดอากาศ พัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่อง แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ก็จะเหมือนพวก Ranger หรือ Everest รุ่นอื่นเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลย แต่ที่ Raptor เขามีนะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้เลยนี่ เขาเรียกว่าอะไรนะ Upfitter Switch เหรอ เป็นถ้าถ้าอยู่ข้างในจะเป็นเหมือนสวิตช์เปิดปิดเหมือนคล้ายๆคัตเอาท์อะครับผม จะเป็นกล่องที่พ่วงพ่วงไฟนะ เอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมอย่างเช่นพวก winch หรือสปอตไลท์โดยที่ไม่ต้องตัดต่อสายนะ เขามีสายที่ตัดต่อมาให้แล้วตรงนี้ นี่ เจ๋งเลยทีเดียวเชียว ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าไอ้เครื่อง สองจุดศูนย์ เนี่ย มันก็เครื่องเดียวกับ Stormtrak มันต่างกันตรงไหนต้อง เสียตังค์ตั้ง สามแสนเจ็ด นะ เดี๋ยวผมพามาดูนะ ว่ามันต่างกันตรงไหนอีกบ้าง ก็พอปิดฝากระโปรงมานะครับ ก็จะเลอะอย่างนี้เลย <laughs> ก็จะมีนี่ครับ hood scoop นะ mini scoop ด้านบนที่มีช่องระบายอากาศของจริงนะครับผมกระจังหน้าที่เป็นจุดเด่นของเขาเลยก็กระจังหน้าทรง Raptor นะครับ มาพร้อมกับซุ้มล้อ ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นวัสดุแบบ เอ บี เอส Composite นะครับผมก็จะมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะบาง บางที่ก็บอกว่าเอามีดกรีดก็ไม่เป็นรอยนะครับ แต่ผมก็ไม่กล้ากรีดนะครับผมถ้าเป็นรอยคือคันนี้ก็ต้องเป็นของผมในการรับผิดชอบนะครับผม ไฟหน้าที่เป็นแบบอัจฉริยะที่สุดเลยนะ ก็คือไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับผมมีไฟ Daytime เป็นรูปตัว C แล้วก็นอกจากเขาจะเปิดปิดอัตโนมัติแล้วนะครับผมเขายังสามารถปรับมุมลำแสงให้อัตโนมัติได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะครับ มันจะหมุนปรับค่า calibrate ยังไงนะ เราจะเห็นลูกแก้วนะครับ วิ่งปรับขึ้นปรับลงนะครับ เพื่อ เพิ่มทัศนวิสัยนะของจุดที่อยู่ทางด้านหน้าเรานั่นเองเนี่ย มันก็จะปรับมุมนะ เวลามันมืดมันก็จะสามารถเป็น auto high beam ได้ด้วย หรือเวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวทางด้านในทางด้านหนึ่งนะครับผม มันจะมีไฟลูกแก้วดวงเล็กๆนะครับ ก็จะติดทางด้านนั้นๆนั่นเอง เพื่อส่องสว่างในจุด มุมอับสายตานะ เลี้ยวซ้ายก็ติดซ้าย เลี้ยวขวาก็ติดขวานะครับ เวลาเจอเหวเจอทางมืดๆนะครับ มองเห็นแน่นอนไอ้ไฟลูกแก้วดวงเล็กๆ ลูกนี้นะครับ มองเห็นแน่นอนนะครับผม เรดาร์ก็อยู่ทางด้านล่างนะครับผมนี่ เรดาร์ก็คันนี้ก็เป็นรถที่สามารถขับเองได้ เบรกเองได้ ถอยจอดเองได้นะครับ ก็ทำงานแบบ Adaptive Cruise Control มีกล้องตรวจจับเลนนะครับ เป็น lane Centering Lane Keeping นะ ช่วยควบคุมตัวรถ ไม่ให้ออกนอกเลน แล้วก็ช่วยควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลน มี Traction Control มีระบบช่วยออกตัวทางลาดชันเนาะอ่าเรียกได้ว่าเป็นกระบะที่มีระบบความปลอดภัยแบบครบจัดเต็มเลย เดี๋ยวเรามาดูทางด้านข้าง ของตัวรถเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นซุ้มล้อวัสดุแบบคอมโพสิตที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับผมลองเอามีดกรีดดูไหมว่ามันจะเป็นรอยไหม ผมไม่ลองนะ <laughs> เดี๋ยวคันนี้เป็นของผม ผมยังไม่มีปัญญานะครับ <laughs> โอเค ตัวทางด้าน หน้าเลยนะครับ ช่วงล่างจะเป็น double wishbone นะครับ ก็คือปีกนกคู่นั่นเอง แต่จะเป็นปีกนกแบบ นี่อลูมิเนียมนะครับผมบนล่างเลย อลูมิเนียมก็จะเป็น วัสดุที่ค่อนข้างเหนียวแข็งแรงนะ บนล่างเลย ถ้าอยู่ในพวกตระกูล Next Gen หรือ Everest ปกติจะเป็นเป็นเหล็กเนาะอ่านี่เป็นอลูมิเนียมเลย และตัวล้อเดิมเป็นขอบ สิบเจ็ด นะ อันนี้ก็เปลี่ยนล้อใหม่เป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ นี่เป็นล้อ Full Forming นะครับผมรัดด้วยยางโตโยต้านะครับ แต่ที่เราเห็นกันจะเป็นรุ่น อาร์ ที อันนี้จะเป็นรุ่น เอ ที สาม นะ ก็คือขนาดยางจะ สองเจ็ดห้าทับหกสิบ อาร์ ยี่สิบ เป็นยาง all terrain นะครับผมก็จะวิ่งได้ทุกสภาพพื้นผิวเลย แล้วเราสังเกตตรงนี้ไหมลืมบอกเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นช่อง Air flow นะครับผมลมจะดูดอากาศเข้ามาทางนี้เลยนะ นี่ นี่เป็นช่อง Air flow นะ มันก็จะช่วยเรื่องความร้อนความร้อนอะไรนะ ดูดอากาศเข้ามานะ แล้วก็เบรกคันนี้เบรกเดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับผม เบรกเดิมก็ตึ๊ก ปึ๊กหัวทิ่ม อ่า ดีอยู่แล้ว แต่คันนี้เปลี่ยนเบรกใหม่ขึ้นมาเป็น ยี่สิบ แซด นั่นเอง แล้วก็ตัวปั๊มเนี่ย จะเป็นสีเขียวมะนาวนะครับผม ภายในปั๊มเนี่ยก็จะมีอยู่ หก pot นะทางด้านหน้า ส่วนทางด้านหลังก็จะเป็น สี่ pot ไอตัว pot มันคืออะไร ตัว pot มันก็คือลูกสูบที่อยู่ในคาลิเปอร์นั่นเอง มันจะอยู่ข้างละสามนะครับ เวลา เวลานั้นมันจะทำหน้าที่คอยหนีบกับจานเบรกนั่นเอง จานเบรกก็เป็นจานเบรกที่เราเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ก็จะเป็นด้านหน้า สี่ศูนย์ห้า ด้านหลังเป็น สามแปดศูนย์ เป็นจาน high carbon เป็นจานทนความร้อนด้วย อ่า แล้วเบรกเนี่ย เวลาเบรกอะบางคนก็จะคิดว่ามันไม่หนึบนะ เวลาเบรก แต่จริงๆอะมันจะคอยดูดอย่างนี้แหละครับ เวลาเบรกมันจะคึบ มันจะยังไม่หยุดเลย แต่เวลาเราเจอรถตัดหน้าหรือ มีเหตุการณ์ที่เราต้องเหยียบแบบเราปั๊มไปแรงประมาณหนึ่งลูกสูบทั้งหกลูกมันจะปุ๊บ มันจะทำให้เราหัวทิ่มได้เลยนะครับ คือหนึบจริงๆนะครับผม และโช้คนะครับก็จะเป็นโช้คของ Fox นะครับ ทีเด็ดช่วงล่างของ Raptor เลยนะครับผมเป็นโช้ค Internal สองจุดห้า นะครับผมนี่แต่ไม่ใช่ไร้วาล์วนะ ถ้าไร้วาล์วจะเป็นตัว วี ซิก จะได้เป็นปรับไฟฟ้านะครับผม อันนี้ก็จะให้มาเป็นแบบ Fox มาเลยนะครับ จากโรงงาน ถึงบอกว่าไอ้ตัว สาม สามแสนเจ็ด ที่เทียบกับ Stormtrak มันมีส่วนต่างกันอีกนะอ่าว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็บันไดข้างเนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับผมจากโรงงานเลย เป็นเหล็กของ Raptor เลยก็มีร่องระบายนี่สามารถล้างฉีดออกได้ง่าย กระจกก็เป็นกระจกปรับพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวในตัว มีกล้อง รอบคันแล้วก็มีไฟส่องสว่างใต้กระจกด้วย ไอเนี้ยถ้าอยู่ในที่มืดนะครับผมเราสามารถลงจากรถแล้วเราเห็นพื้นด้วยว่าข้างล่างเนี่ยมันมีน้ำมีดินมีขี้มงขี้หมาก็ได้นะ เวลาเราใส่รองเท้าบางทีเรากลัวรองเท้าเราเลอะนะ อันนี้ช่วยส่องสว่างได้นะครับ ยามค่ำคืนนั่นเอง ทางด้านหลังนะครับผมถ้าเป็นในกระบะตระกูล Ranger ก็จะได้มาเป็น แบบช่วงล่างแบบแหนบแผ่นซ้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ coil spring วัดลิงนะ ก็จะมีจุดยึดข้างหลังอยู่ หก จุดเลยอ่าแล้วก็โช้คเนี่ยก็จะถูกจัดวางนอกแชสซีอยู่แล้วนะครับผม ตัวฟ็อกอะลืมบอกไปด้านหน้าเป็นกระบอกแบบปกตินะ ข้างหลังก็จะเป็นแบบมี sub tank ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่า จะเป็นแบบ sub tank นะนี่อ่าไม่เห็น ด้านหลังจะเป็นแบบ sub tank นะ แต่ตัว สองจุดศูนย์ จะเป็นท่อเดี่ยว ถ้าตัว วี ซิก จะได้เป็นท่อคู่นะครับ ก็ปรับเสียงท่อได้ ซึ่งถ้าใครอยากได้ท่อก็สามารถแต่งเพิ่มได้ก็พวก เอช เค เอส เนาะหรือเป็น เจ ที ซี นั่นเองนะครับผม อันนี้นะครับก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะ ที่เราติดขึ้นมานี่ ตัวปั๊มเบรกมือไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง ถ้าโดยปกติรถทั่วไปที่ไม่ใช่เป็นเบรกไฟฟ้ามันก็จะเป็น สลิงเหรอที่มันดึงแล้วดังแกรกอ่ะอันนี้ก็แค่นิ้วกดนะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับผม เวลานั้นเราทำงานกับช่างมืออาชีพ ไฟจะไม่มีการโชว์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝาท้ายของ RAPTOR ก็เป็นฝาท้ายแบบ ผ่อนแรงเลย มี ตัวปลั๊กพ่วงต่างๆ มาให้ด้วยนะ ไว้ต่อทำแคมปงแคมปิ้งนะครับ พวก power outlet พวกปลั๊กสามตาก็สามารถต่อได้ที่ตรงนี้ได้เลย ไฟท้ายก็ Full แอล อี ดี จัดเต็มระบบอยู่แล้ว มีเรดาร์ มี blind spot ทางด้านหลังก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ห่วงลากจูงนี้ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวเชียว นี่ มันเบลอเลย แต่ผมลากให้ดูไม่ได้ มันหนักว่ามันหนักนะครับผม ตัวกล้องนะครับก็จะอยู่นี่นะครับ กล้องมองถอยก็จะอยู่ใต้โลโก้คำว่า Ford นี่เลย แล้วก็เป็นรมดำแบบ โอ้โห สวยมาก สวยมาก นี่ก็ RAPTOR นะครับ ไม่ได้ของแถมนะครับ อันนี้ติดมาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็นี่นะครับ side step นะครับ ปกติถ้าในตระกูล Ranger มันจะมีนะครับ พออยู่ใน RAPTOR ก็ ไม่มีแล้วครับผม ถามว่ามันจำเป็นไหมก็อันนี้ก็ กระบะหลาย ๆ หลาย ๆ ค่ายก็ไม่ได้ให้มานะ อ่า อันนี้แค่ RAPTOR ไม่มีเท่านั้นเอง แต่ในตระกูล Ranger มีนะครับผม ด้านหลังภายในนี่ ก็จะดูแบบ กว้างเลยนะ มิติค่อนข้างกว้าง แล้วก็เป็นเบาะหนัง ที่เป็นหนังกลับด้วยเหรอ แล้วก็เป็นเดินด้วยด้ายสีส้มจุดเด่นของ RAPTOR เลย คนนั่งที่อยู่ด้านหลังก็ค่อนข้าง สบายนะ คือนั่งก็หลับได้ คือมันรถกระบะมันไม่สามารถเอน เอนได้ขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันก็ไม่ได้ลำบากเลยนี่ ก็มีไฟมีแอร์ด้วย ด้านหลังมีปลั๊ก ยู เอส บี ไว้ชาร์จแบตได้ด้วย โอ้โห จะสบายไปไหนอะ แล้วก็นี่เลยนี่ ดู ยังไง พวงมาลัย มี paddle shift นะ แพงนะครับผมบางบางเขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนนี้ก็เบิกพวงมาลัย อันนี้ไปใส่ในพวกเอเวอเรสต์นะ ไปแต่งเพิ่มมี paddle shift นะ แล้วก็ไอช่อง after เนี่ย up filter เลยเนี่ย up filter เนี่ยก็คือช่องพวกนี้นะที่ผมบอกไว้ข้างต้น คือเวลาต่อพวก สปอตไลท์ก็ไว้ control ที่ตรงนี้ได้เลย พวงมาลัยไฟฟ้าอยู่แล้ว ปรับขึ้นลงอิสระได้ มี Paddle Shift มี Adaptive Cruise Control เซตได้ที่พวงมาลัยได้เลย แล้วก็เซตเลนได้เลือกได้ว่าจะตั้งระยะห่างประมาณไหนเนาะ รับสาย โทรเข้าโทรออกหน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน Sync โฟร์ เอ รองรับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็มี Wireless Charge ด้วยนี่ แอร์ก็แยกซ้ายขวาอิสระเลยนะครับผม และนี่ก็เกียร์แบบ e-shifter นะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ข้างต้นนะ ถ้าเราเข้าเกียร์ D อยู่ และเออแล้วเราเปิดประตูนะครับ มันก็จะสับ มันก็จะเข้าเกียร์ P ให้เลย เห็นไหม อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งของ Ford ที่มีมาให้เลยนะครับผม ส่วนโหมดการขับขี่นะครับผม นอกจากจะมี สอง เอช แล้ว อันนี้แอร์เย็นเดี๋ยวขออนุญาตเบานะ นอกจากจะมี สอง เอช แล้วนะครับผม ก็คือจะมี สี่ เอ นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับผม ก็คือขับ สี่ แบบออโต้นั่นเอง สอง เอช ก็ขับเคลื่อน สอง ล้อ สี่ เอช ก็ขับเคลื่อนเพิ่มประสิทธิภาพในทางลูกรังหินกรวดต่างๆเนาะ แล้วก็ สี่ แอล ก็เป็นการขับเคลื่อนแบบอัตราทดเกียร์ต่ำไว้ช่วยแบบขับรถขึ้นเขาลงเขาประมาณนั้นเนาะ หรือถ้าใครแบบคิดไม่ออกนะ ก็นี่นะครับ มีโหมดการขับขี่ต่างๆ ก็ Shift on the fly ตรงนี้ได้เลย พอเปลี่ยนไปปุ๊บมันก็จะขึ้นที่หน้าจอนะครับ ว่านี้อยู่โหมดอะไร โหมดปกติ โหมดสปอร์ตนะ ก็จะไม่เหมือนพวก Ranger นะ ก็จะมีโหมดสปอร์ตเพิ่มมาให้ด้วย อ่า โหมดถนนลื่น อันนี้ใน Ranger หรือ Everest มีทั่วไป โหมดโคลนร่องนี่ก็มีทั่วไปนะครับ โหมดทรายก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดบาฮานะ วิ่งในทะเลทรายอียิปต์โบราณกันไปเลยนะ แล้วก็นี่ไต่โขดหินนะครับ อันนี้ก็มีมาให้นะครับผม สุดยอดจริงๆนะครับผม เห็นไหมพอมันเปลี่ยนเป็นไต่โขดหินมันเข้า สี่ แอล ให้เลยนะ อ่า นี่ อันนี้นะครับ คือถ้าถามว่าเทียบกับกระบะ Ranger นะ ว่า สามแสนเจ็ดหมื่น มันคืออะไรบ้าง มันก็จะมีโช้คใช่ไหม พวงมาลัยที่มีเฉพาะ Raptor เท่านั้น เบาะหนัง มี สี่ เอ Auto มี Upfitter เนาะ อะไรประมาณนี้นะครับผม ช่วงล่างก็เทพอยู่แล้ว วัสดุที่ติดตั้งก็เป็นแบบคอมโพสิตนะ ที่เป็นทรง Raptor กระจังหน้า ซุ้มล้อต่างๆ นานา นี่ โอ้โห ผมว่าเป็นกระบะที่จะถามว่าคุ้มค่าไหมก็คุ้มค่านะ คนที่ซื้อเขามีกำลังซื้อ ไม่ว่าจะเป็น วี ซิก หรือเป็น สองจุดศูนย์ เขามีกำลังซื้อเหมือนกันทั้งคู่ครับ อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณนะว่าอยากได้รถประมาณไหนนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าท่านอยากจะ วี ซิก หรือ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับผม ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมหากใครสนใจ Ford Raptor นะครับ แต่งด้วย Everest Next Gen Ranger ต่างๆนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาหานิวได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ก่อนที่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จะปรับราคาขึ้นนะครับผมก็ยังไงก็ช่วย กดไลค์ กดถูกใจ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่านิวจะทำคลิปดีๆ มาให้ได้รับชมนะครับ นะครับผมหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ